ทุกเรื่องราว ทุกข่าวสารการส่งออก พร้อมเสิร์ฟให้คุณที่นี่ Think Trade by DITP โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ตอนส่งออกซีฟู้ดไทยให้โดนใจชาวเกาหลี
อยากทราบว่าตอนนี้ที่เกาหลีเขาสนใจสินค้าอะไรกัน แล้วเราควรส่งอะไรไปขายดี จะได้ตรงความต้องการของเขา
ถามแบบนี้เดี๋ยวรู้เลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Think Trade by DITP ที่มาพร้อมกับเรื่องราวน่ารู้ในแวดวงการค้าระหว่างประเทศ ส่งตรงถึงคุณผู้ฟังกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีคุณผู้ฟังถามเข้ามาเกี่ยวกับตลาดเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นอีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราลองไปดูข้อมูลของตลาดแห่งนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเกาหลีใต้เนี่ยเป็นหนึ่งในตลาดการค้าที่มีผู้ประกอบการชาวไทยสนใจเข้าไปทำธุรกิจจำนวนมาก สินค้าไทยที่ส่งเข้าไปขายในเกาหลีตอนนี้ก็มีมากมายหลายประเภทเลยค่ะ แต่ที่จะมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นสินค้าที่อยู่ในความต้องการของชาวเกาหลีเป็นอย่างมาก และก็มีแนวโน้มค่ะว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ สินค้าที่ว่านั้นก็คืออาหารทะเลนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าเกาหลีใต้เป็นอีกประเทศหนึ่งที่นิยมการรับประทานอาหารทะเลกันเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ จากข้อมูลระบุว่าชาวเกาหลีใต้บริโภคอาหารทะเลโดยเฉพาะปลาเฉลี่ยแล้วตกคนละ ห้าสิบแปดจุดสี่ กิโลกรัมต่อปีเลยทีเดียวค่ะ และยังคาดการณ์นะคะว่าจะเพิ่มขึ้นเป็นคนละ หกสิบสี่ กิโลกรัมต่อปีภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ค่ะ ถึงแม้ชาวเกาหลีเขาจะนิยมรับประทานอาหารทะเลกันมาก แต่การทำประมงในประเทศเขากลับลดลงทุกปีค่ะ สวนทางกันไปเลยนะคะกับการนำเข้าผลิตภัณฑ์อาหารทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการนำเข้าจากจีน รัสเซีย เวียดนาม นอร์เวย์ สหรัฐอเมริกา ส่วนไทยเราก็จะมีส่วนแบ่งในตลาดนำเข้าอาหารทะเลของเกาหลีใต้อยู่ที่ประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อะอะอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ตัวเลขมันก็อาจจะดูแบบน้อยนิดนึงค่ะ แต่อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าความต้องการบริโภคอาหารทะเลของบรรดาโอปป้าเขากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราเองก็มีโอกาสที่จะเพิ่มส่วนแบ่งในตลาดนี้ได้เหมือนกันนะคะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา เราก็มีการส่งสินค้าประมงไปขายที่เกาหลีใต้ คิดเป็นมูลค่าถึง หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ โดยสินค้าตัวท็อปๆของเราก็ได้แก่ สินค้าประมงแปรรูป ปลาหมึกยักษ์ เครื่องในปลา แล้วก็กุ้งค่ะ อ้อ แอบกระซิบกันนิดนึงนะคะว่าตอนนี้ชาวเกาหลีเขากำลังนิยมทานปลาหมึกจิ๋วกันค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองไป search ข้อมูลเพิ่มเติมกันดูนะคะ เผื่อจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ประกอบการค่ะ
แล้วถ้าเกิดผมส่งอาหารทะเลไปขายที่เกาหลีใต้เนี่ย มันต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างครับ
ถามแบบนี้เดี๋ยวรู้เลย สำหรับใครที่ต้องการทำการค้าอาหารทะเลในตลาดเกาหลีใต้นะคะ สิ่งแรกที่จะต้องคำนึงถึงเลยก็คือ คุณภาพสินค้าค่ะ เพราะที่เกาหลีใต้เขาให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพและความปลอดภัยของอาหารกันเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ถึงขนาดมีระบบตรวจสอบสินค้าอาหารทะเลแบบย้อนหลัง ที่จะบันทึกประวัติของสินค้าอาหารทะเล ตั้งแต่ขั้นตอนการทำประมง จนกระทั่งถึงลงจานเสิร์ฟถึงมือลูกค้ากันเลยทีเดียว เพื่อที่จะให้ผู้บริโภคสามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูลย้อนหลัง และเกิดความมั่นใจว่าอาหารทะเลที่รับประทานกันนั้น ปลอดภัยมีคุณภาพได้มาตรฐานค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการอย่างเราก็ต้องใส่ใจในทุกขั้นตอนเลยนะคะ เพื่อควบคุมสินค้าของเราให้ได้คุณภาพตามที่กำหนดค่ะ พร้อมให้ตรวจสอบกันได้นั่นเอง เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ เพราะอย่าลืมค่ะว่าสินค้าของเราถ้าเกิดมีปัญหาผลที่ตามมาไม่ได้เกิดขึ้นกับแบรนด์ของเราเท่านั้น แต่จะกระทบไปถึงภาพลักษณ์ของสินค้าจากประเทศไทยทั้งหมดด้วยค่ะ เรื่องนี้ก็เลยอยากให้ผู้ประกอบการไทยทุกรายตระหนักถึงความสำคัญร่วมกันให้ดีค่ะ อีกเรื่องที่เราจะมองข้ามไม่ได้นะคะ หากต้องการส่งอาหารทะเลไปขายในตลาดเกาหลีใต้ นั่นก็คือเรื่องของการหาคู่ค้าในท้องถิ่นค่ะเพราะถึงแม้ว่าอาหารทะเลที่นำเข้าไปขายในเกาหลีใต้ส่วนใหญ่จะวางขายอยู่ในไฮเปอร์มาร์เก็ต แต่ในขั้นตอนการนำเข้านั้น โดยมากจะต้องผ่านผู้นำเข้าท้องถิ่น เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องหาคู่ค้าในท้องถิ่นที่เชื่อถือได้และไว้ใจได้ค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นตัวแทนของเราในการกระจายสินค้าไปถึงผู้บริโภคให้มากที่สุดค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือชาวเกาหลีใต้เขามีวัฒนธรรมการทำธุรกิจแบบตื่นตัวตลอดเวลาค่ะ คือต้องพร้อมสนองความต้องการลูกค้าในทันที ถามปุ๊บตอบปั๊บ ถามปั๊บตอบปุ๊บ อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะต้องปรับตัวและเตรียมรับมือในจุดนี้ไว้ให้พร้อม รวมถึงจะต้องมีการติดต่อกับคู่ค้าทางธุรกิจของเราอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาค่ะ ในส่วนของการกำหนดราคาก็เป็นอีกประเด็นที่ต้องให้ความสำคัญค่ะ เนื่องจากตลาดสินค้าอาหารทะเลของเกาหลีใต้ เขามีการแข่งขันสูงจริงๆค่ะ ผู้ประกอบการบางรายนะคะ ก็เลือกที่จะลดราคาสินค้าให้ต่ำลงด้วยการเปลี่ยนวัตถุดิบ ลดต้นทุนการผลิต ซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องบอกค่ะว่าเป็นกลยุทธ์ที่ไม่ค่อยจะถูกต้องสักเท่าไหร่ เพราะนอกจากจะทำให้คุณภาพสินค้า drop ลงไปแล้ว ในระยะยาวค่ะ ก็จะส่งผลต่อสินค้าไทยโดยรวม เพราะอาจจะทำให้ผู้บริโภคติดภาพได้นะคะว่าสินค้าไทยเป็นสินค้าคุณภาพต่ำและราคาถูกได้ค่ะ ทางที่ดีนะคะ ผู้ประกอบการจึงไม่ควรปรับลดราคาลงตามตลาด แต่ควรจะเน้นไปที่การโปรโมทคุณภาพของสินค้ามากกว่าค่ะ เพราะปัจจุบันสินค้าอาหารทะเลไทยก็ค่อนข้างจะเป็นที่ยอมรับจากลูกค้าชาวเกาหลีใต้ในเรื่องของรสชาติอยู่แล้วค่ะ อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะเป็นเทรนด์ในเกาหลีใต้ตอนนี้นะคะ ก็คือเรื่องการรักโลก การดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะ ตอนนี้ชาวเกาหลีเขาตื่นตัวกันมากเรื่องนี้นะคะ ถึงขนาดเกิดกระแสไม่สนับสนุนสินค้าที่ใช้บรรจุภัณฑ์ที่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะงั้นจากนี้ไปใครที่จะส่งสินค้าไปขายในตลาดเกาหลี ก็คงจะต้องใส่ใจเรื่องวัตถุดิบ กระบวนการผลิตไปจนถึงเรื่องบรรจุภัณฑ์ที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นด้วยนะคะ เพื่อจะได้ตอบโจทย์โดนใจลูกค้าชาวเกาหลีนั่นเองค่ะ สำหรับผู้ประกอบการไทยที่สนใจจะทำการค้าอาหารทะเลในตลาดเกาหลีใต้ แต่ว่ายังไม่แน่ใจนะคะว่าจะทนแรงเสียดทานในตลาดแห่งนี้ได้หรือเปล่า เพราะดูแล้วท่าทางจะแข่งขันกันรุนแรงเหลือเกิน อย่าเพิ่งกังวลใจไปค่ะ ทางกระทรวงพาณิชย์เขาก็มีแผนและมีโครงการต่างๆ ไว้คอยสนับสนุนผู้ประกอบการไทยอยู่แล้วค่ะ อย่างในกรณีของผู้ส่งออกกุ้ง โดยเฉพาะกุ้งกุลาดำ ที่ปัจจุบันกำลังการผลิตกุ้งชนิดนี้ของไทยลดน้อยลง แต่กระทรวงพาณิชย์เขาก็ได้เตรียมการล่วงหน้าไว้ในกรณีที่ฟื้นฟูกำลังการผลิตกลับมาได้เหมือนเดิม โดยมีแนวคิดจะผลักดันกุ้งกุลาดำไทย เข้าสู่ตลาดพรีเมียมของเกาหลี ซึ่งสามารถขายสินค้าได้ราคาดี และมีคู่แข่งน้อยกว่าด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่อาหารทะเลเท่านั้นนะคะ สินค้าประมงอื่นๆก็มีแผนสนับสนุนเหมือนกันค่ะ อย่างเช่น ในช่วงปีหน้า สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงโซล ก็จะมีแผนไปโปรโมทกุ้งก้ามกรามไทยในตลาดเกาหลี แต่ทั้งนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะว่าจะเป็นยังไง ถ้าใครสนใจก็คอยติดตามอัปเดตข่าวสารจากช่องทางของ DITP กันได้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นข้อมูลตลาดสินค้าอาหารทะเลในประเทศเกาหลีใต้ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถไปสืบค้นกันได้ง่ายๆค่ะ เพียงเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมถึงช่องทางอื่นๆของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube อ๋อ อีกช่องทางหนึ่งที่สะดวกไม่แพ้กันนะคะ ก็คือสายด่วนการค้าระหว่างประเทศ หนึ่งหนึ่งหกเก้า ค่ะ ไม่ใช่แค่ตลาดเกาหลีใต้นะคะ แต่ข้อมูลของตลาดในภูมิภาคอื่นๆ อย่างในอาเซียนบ้านเรา หรือจะเป็นเอเชีย ยุโรป อเมริกา ทาง DITP ก็จัดเตรียมข้อมูลเอาไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ผู้ประกอบการหรือผู้ที่สนใจ ลองแวะกันเข้าไปดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ Think Trade by DITP ต้องขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ Think Trade by DITP โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์